สวัสดีค่ะเสาร์อาทิตย์นะคะ ก็เป็นวันสรุปทำการบ้านวางแผนเทรดนะคะ เสาร์อาทิตย์นี้ก็ทำการบ้านหนักเลยนะคะ เพราะว่าวันศุกร์มีเปิด short แล้วทีนี้มันผิดทางอยู่ ก็ต้องทำการบ้านกันละเอียดหน่อยนะคะ เดี๋ยวไปดูนะคะว่าทำอะไรบ้าง แล้วมันดีพอหรือยัง พร้อมที่จะเทรดในวันจันทร์นี้หรือเปล่า ค่ะ วันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบเก้า เมษายนนะคะ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย เรามีการเปิด short future ไปที่แนว แปดหนึ่งสอง ทีนี้ตลาดมันปิดที่ แปดสามสี่จุดเก้า ประมาณ แปดสามห้า นะ ก็ทำให้เราติด short อยู่ การบ้านก็เลยเราต้องมาดูว่าวันจันทร์เนี่ยเราจะ action ยังไงต่อไปนะคะ ก็อาทิตย์นี้ก็เลยมีการบ้านให้ทำค่อนข้างเยอะนะคะ รายละเอียดเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าทำอะไรบ้าง ก็เริ่มจากที่ดูที่ตลาดก่อนนะคะ ตอนนี้ดูกราฟที่ตรงตัวซีรีส์ M นี้ ตรงนี้เป็นก้อนนี้เดี๋ยวจะขอปรับตัวเส้นนี้ดีกว่า เพราะว่าอันนี้มันมันโดนทะลุไปทะลุมาหลายรอบแล้ว เดี๋ยวจะปรับแนวมาให้มันตรงนี้แทนนะคะ ให้มันมันอยู่ตรงโลงนี้ ส่วน ไฮ นี่ก็เดี๋ยวขยายกราฟก่อนไฮตอนแรกเราตีอยู่ที่แนวตรงนี้นะคะ ตรงเอ่อไฮของก้อนนี้ ก็อาจจะมาโอ้เอามาตรงไฮเดิมนี้ก่อนนะคะ ที่แถวแปดห้าศูนย์โอเค ก็คือก้อนนี้เดี๋ยวดูก่อนว่ามันจะ sideway แถวแถวแนวเนี่ย เอ่อเจ็ดเก้าศูนย์นะคะ ถึงแปดห้าศูนย์เนี่ยจะผ่านไปได้ไหมนะ คือพอเรามาดูเนี่ยเราก็ปรับดูได้นะคะ ว่าเออถ้าแนวรับแนวต้านของเรามันดูแล้วแบบมันโดน มันโดนทำลายไปแล้วอย่างเงี้ย ก็เปลี่ยนแนว เปลี่ยนขยับเส้นได้ค่ะ โอเค ด้านนี้ก็เหมือนกันนะคะ ด้านนี้เป็นฝั่งกราฟ day เมื่อกี้เราขยับเส้นนี้เนาะ เราขยับเส้นบนนี้ ให้ลงมาที่ตรงนี้ ส่วนตรงนี้นะคะ เอาลงมาที่ข้างตรงเส้นล่างอยู่ที่แนวประมาณเจ็ดเก้าหนึ่งที่เจ็ดเก้าหนึ่งนี่นะคะ แล้วก็ปกติเนี่ยเวลาดูกราฟใหญ่ๆเนี่ยจะไม่ได้ดูในตัว future นะคะ เพราะว่าในตัว future กราฟมันจะมันจะเป็นซีรีส์ซีรีส์อะช่วงก่อนที่เขาจะ active เอ่อกราฟมันจะไม่ค่อยมีคนเทรดเท่าไหร่นะคะ เราก็จะมาดูในตัว set ห้าสิบ เลย เพราะว่านี่ตัวเป็นตัวสินสินค้าอ้างอิงตัวหลักมันใช่ไหมคะ แล้วจริงๆควรจะดูกราฟนี้มากกว่าด้วย เพราะฉะนั้นเอ่อเวลาเรามาดูแนวปกติดูแนวโน้มเนี่ย ก็จะดูจาก set ห้าสิบ เลย เป็นหลักดีกว่านะคะ ดูไล่ลงมาเลยนะคะ เวลาทำการบ้านเนี่ยดูไล่ตั้งแต่ time frame ใหญ่มาก่อนอ่ะถ้าสมมติสมมติจะดูมันนะคะดูมันกดมันเสร็จ เพราะว่าช่วงนี้ตลาดมันลงแรงเราควรจะต้องดูมันเลยก็ดีมันจะมีเราจะเห็นแนวรับแนวต้านตั้งแต่ก่อนก่อนหน้านั้น จะเห็นได้ว่าตรงเนี้ย อันนี้เป็นเส้นที่มันลงช่วงที่ตลาดลงมาถึงแนวนี้ก็คือ มันจะเป็นแนวแนวตรงนี้นะคะ แนว high ของก้อนนี้ แล้วตรงนี้มีย่อมา ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นโซนแนวรับที่ดีอันหนึ่ง ตอนช่วงนั้นเนี่ยตีเอาไว้ก็มีอีกเส้นหนึ่งถ้าเกิดอยู่ตรงนั้นมาก็ยังดูแนวนี้ต่อนะคะ แต่พอดีมันยังมันไม่ได้ลงมาถึง แล้วก็อันอื่นก็เลยดูว่าเวลาถ้าเกิดตลาดมันขึ้นมันจะมาอยู่ตรงแนวไหนบ้าง ก็ที่ตีไว้ตอนช่วงนั้นก็จะเป็นเท่าไหร่ล่ะ ประมาณแปดสามแปด แปดสี่ศูนย์นี่เนาะ อ่ะ มันก็น่าจะประมาณเดิมนะคะ เราก็ซูมเข้าไปที่ใน week มันเราก็ไล่ไป week นะคะ week เราก็จะเห็นภาพที่มันเล็กลงมา ก็จะมีเส้นที่เราตีแนวรับแนวต้านอยู่ ตอนนี้ นี่มันก็อยู่แถวแนวนี้นะคะ ซึ่งที่เราตีไว้ขยับมาตรงนี้หน่อย ก็ประมาณแปดห้าศูนย์ก็อยู่ตรงนี้ เอ่อ แนวนี้มันมาแถวไหนเนี่ยแปดเก้าแปดก็มันเกือบเก้าร้อยอะนะคะ ดูว่ามันจะขึ้นไปถึงตรงนั้นไหม นี่ก็วิ่งมาอยู่ตามนี้อยู่ แต่ว่าในแนวโน้ม week เนี่ย ก็จะเห็นว่าถ้ามองตามเส้น moving average ของที่ตีไว้นะมันก็คือมันเป็นขาลงอยู่แหละ เพียงแต่ว่ามันลงมาเยอะห่างจากเส้น moving average เยอะ มันก็จะมีการพักตัวแบบมีการ rebound กลับไปได้นะคะ เป็นเรื่องปกติ ต่อไปเป็นมาดูกราฟ day มาแล้วนะคะ ในกราฟ day นะคะ ก็เป็นแนวโน้มขาลงก็เหมือนกันนะคะ เส้น moving average ตัดลงนะคะ ทีนี้แต่ในกราฟ day เนี่ย ราคาขึ้นมา rebound ขึ้นมาถึงแนว moving average แล้วนะคะ ตอนนี้ก็เลยมองว่ามันน่าจะติดแนวอยู่นะ ถึงขึ้นก็ยังต้องยังต้องใช้พลังคงน่าจะยังไม่ไม่ทะลุไปในทีเดียวอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็อาจจะมีพักลงต่อ ช่วงนี้น่าจะเป็นแบบช่วง sideway นะคะ มองแบบนี้นะคะสำหรับ ส่วนตัวก็จะมองแบบนี้มากกว่า นี่ลองดูกราฟ day แล้วก็ย่อเข้ามานะคะเพราะว่ากราฟ หกสิบ ชั่วโมงจะอยู่ตรงนี้ ก้อนนี้ก็เป็นรูปร่างเดียวกันกับ ตัวฟิวเจอร์ที่เราเทรดอยู่เลยนะคะ ก็ขอตีเส้นแนวต้านกับแนวรับเอาไว้เลยละกัน เหมือนกันนะคะแถวเดียวกันที่ แปดห้าศูนย์ ถึงประมาณ เจ็ดเก้าศูนย์ อันนี้อยู่ที่ เจ็ดเก้าห้า เออ เซ็ต ห้าสิบ วันศุกร์เนี่ยปิดไป แปดสามสามจุด ห้า ประเออประมาณ แปดสามสามจุดห้า อันตะกี้ฟิวเจอร์ปิดเอ่อสูงกว่าหน่อย มันก็แซงไปแล้วปกติมันจะเป็น discount อยู่นะคะ ช่วงอาทิตย์ก่อนๆนี้เป็น discount อยู่ เมื่อวันนี้มากลายเป็นพรีเมียมแล้ว ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าอาทิตย์หน้าในวันจันทร์เนี่ยตลาดมันจะขยับไปยังไง แต่แนวโน้มคร่าวๆเนี่ยก็คือเป็นอย่างนี้ โดยปกติเนี่ยมันเดี๋ยวนี้จะไม่ได้เทรดเป็นแบบคาดการณ์ทิศทางอย่างเงี้ยว่าจะต้องขึ้นหรือจะต้องลง แต่ว่าจะมามองในกลยุทธ์ที่เทรดคู่กับ option มากกว่า แล้วก็เน้นจำกัดความเสี่ยงของของพอร์ตเอาไว้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันที่ payoff diagram นะคะว่าตอนนี้พอร์ตเป็นยังไง แล้วที่ว่าโอ้โหทำการบ้านเยอะมันเป็นมันเป็นเพราะอะไรนะคะ มาดูกันที่ payoff diagram นะคะ อันนี้เป็น สถานการณ์พอร์ตณปัจจุบันที่เรา save งานเอาไว้นะคะ ก็มี free option อยู่ สอง ตัวนะคะ โดยใช้ cash flow ที่เราได้มาเนี่ยชดเชยไปแล้วนะคะ เสร็จแล้วมีตัว short future ที่เราเปิดไป แปดหนึ่งสอง นะคะ พลอตออกมารวมกับตัว cash flow ที่เราเก็บมาได้กำไรที่เราเก็บมาได้เนี่ย หน้าตา payoff diagram จะเป็นแบบนี้นะคะ max profit and loss ตอนนี้อยู่ที่ลบเก้าสิบเจ็ดจุดนะคะลบเก้าสิบเจ็ดจุด โดยที่เรามีถือ สาม ตัวนี้ การบ้านที่ทำนะคะ ก็คิดว่าตอนนี้ loop แรกเนี่ยเป็นแบบนี้ ถ้าเราติด เราจะต้องทำยังไงต่อไปใน loop ต่อไป loop สองนะคะ ก็มีการคิด scenario หลายๆ scenario ขึ้นมานะคะ ให้ครอบคลุมมากที่สุด เช่น ตลาดขึ้นนะคะ ขึ้นขึ้นขึ้นต่อไป เราจะ action ยังไงได้บ้างนะคะ เช่นเปิด long หรือว่าเปิด short นะคะ ไปซื้อ option เพิ่ม หรือว่าไป short option และในแต่ละ scenario ที่เราคิดนะคะ ก็จะคิดต่อว่า พอทำออกมาแล้วเนี่ย ก็เอาเป็นเอามาพลอตกับตัวไดอะแกรมนี้นะคะ ใส่ลงไปตามนี้เลยค่ะ แล้วก็พลอตออกมาว่าความเสี่ยงเพิ่มไหม ความเสี่ยงเพิ่มขึ้นมาเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะคะ พอมันขึ้นเสร็จแล้วเราเปิด แล้วมันปรับตัวลง เราจะต้องทำยังไง คือพอในตอนวางแผนนะคะ เราก็จะต้องคิดว่า เป็น scenario เลยนะคะว่าเราติดอันนี้อยู่ แล้วถ้าเกิดเราตลาดขึ้นเนี่ย นี่ตลาดขึ้น เอ่อ A เราลอง เราจะลอง ถ้าเราลอง A เนี่ยจะเป็นยังไง แล้วก็ scenario B เป็นยังไงนะคะ C เป็นยังไง max loss มันเป็นเท่าไหร่นะคะ ทำออกมาแล้วเนี่ย มัน risk มันเพิ่มขึ้นไหมนะคะ ก็คือเน้นอยู่ที่ความเสี่ยงเลยค่ะ ดูว่า risk เพิ่มขึ้นหรือเปล่านะคะ คือเรื่องความเสี่ยงเนี่ยเป็นสำคัญตัวหลักๆเลยนะคะ ที่มองนะคะ เป็นโจทย์หลักเลย เพราะฉะนั้นเลยต้องทำทุก scenario ออกมาให้ได้ว่า A ถ้า long เนี่ย เพิ่มความเสี่ยงไหม short เพิ่มความเสี่ยงไหม นะคะ เปิดได้เท่าไหร่ แล้วเปิดไปแล้วเนี่ย ตลาดขึ้นทำยังไง ตลาดลงทำยังไง เราปิดทำกำไรตัวไหนได้บ้างนะคะ ตัวไหนก่อนตัวไหนหลัง มันก็เลยค่อนข้าง ละเอียดหน่อย ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยต้องบอกว่าสมัยก่อนนะคะ ตอนที่เทรดเป็นแบบเก็งกำไร ก็คงไม่ต้องมาคิดขนาดนี้ใช่ไหม ปกติทำการบ้านก็จะแค่ดูกราฟ ตีเป็นกรอบว่า เออ มันจะขึ้นมาแนวนี้ เดี๋ยวจะเปิด short หรือว่า เอ่อถึงไปถึงแนวนี้เดี๋ยวเราจะเปิด long ผิดก็ตั้ง stop loss ตามระบบของเราไปนะคะ ซึ่งก็ถูกๆผิดๆถูกๆผิดๆนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้ยั่งยืนเท่าไหร่ แต่มาตรงนี้เนี่ยรู้สึกว่าก็รู้สึกเลยว่าการบ้านเนี่ยมันละเอียดขึ้น คือเราต้องละเอียดขึ้น เพราะว่าถ้าเราพลาดไปเนี่ย ตรงบางจุดเนี่ยมันอาจจะเพิ่มความเสี่ยงให้พอร์ตเรา แล้วก็มันก็จะมีผลกระทบต่อเนื่องไปได้ ทีนี้เราอยากจะให้พอร์ตเราปลอดภัยใช่ไหมเออ เราก็มี scenario ให้มันครอบคลุมที่สุด เลยทำให้การบ้านของอาทิตย์นี้เนี่ย มันใช้พลังไปเยอะมาก แต่ก็รู้สึกดีนะคะ เพราะว่ามันใกล้จะได้ใกล้จะได้คำตอบแล้วเหมือนกันค่ะ ได้คำตอบในใจว่าเดี๋ยวเออ loop สองเนี่ยเราจะ action ยังไง มาดูที่งานที่ save เอาไว้นะคะ อยู่ที่สล็อตสาม ตรงที่ว่ารายละเอียดที่ว่าเราจะซื้อทำอะไรมั่ง วางแผนจะซื้ออะไรมั่งเนี่ย ก็ขอเบลอไว้ก่อนนะคะ แต่เดี๋ยวถ้าถ้าได้ action อะไรเนี่ย มีการมาทำบันทึกการเทรดจริงๆแน่นอนอยู่แล้วนะคะ อันนั้นไม่ได้มีปิดบังนะคะ แต่ว่าขอเป็นหลังจากที่ action ไปแล้ว เพราะว่าอันนี้ก็คือมันเป็นการแชร์ไอเดียเท่านั้นนะคะ ยังไม่รู้ว่าถูกหรือผิดยังไงก็แค่อยากจะเก็บบันทึกการเทรดของตัวเองไว้ สรุปว่าอันนี้เป็น loop สองที่วางแผนเอาไว้นะคะ แต่อยากจะให้ดูไอ้ตรง payoff diagram ว่ามันจะออกมารูปร่างหน้าตาแบบนี้ ซึ่งเหมาะซึ่งดูแล้วว่าความเสี่ยงมันลดลงนะคะ คือมันไม่ได้มีการเพิ่มความเสี่ยง อ่า มันก็จะลดลงทำให้คิดว่าแผนนี้น่าจะใช้ได้ ก็เดี๋ยวเราจะว่า action ตามแผนนี้ แต่แต่ว่ามีงานที่ต้องไปทำต่อก็คือว่า เดี๋ยวจะต้องไปทำการบ้านว่าในการ short option เนี่ย การวางหลักประกันเนี่ยมันมันมีรายละเอียดยังไงบ้างนะคะ คือรู้แล้วแหละแล้วก็เคยเทรด short option มาแล้วนะคะ เหมือนกัน แต่ตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้ทำความเข้าใจอย่างดีและลึกซึ้งในเรื่องอัตราละอัตราการวางหลักประกันของของ short option นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันมีส่วนสำคัญมาก เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเราทำความเข้าใจแล้วว่าการเทรดพวก tfex เนี่ย ถ้ามันมันมีเรื่อง margin เนี่ยมันมีความมันมีความเสี่ยงความสำคัญ โดยเฉพาะในสถานการณ์ตอนนี้ อัตราหลักประกันปรับขึ้นปรับขึ้นมาเนี่ย ปรับเยอะด้วยยิ่งปรับเยอะขึ้นเยอะขึ้น ตรงนี้ถ้าเราไม่ระมัดระวังให้ดีๆเนี่ยพอร์ตเราอาจจะ overtrade ไปได้โดยง่ายนะคะก็เลยไม่อยากจะมีความเสี่ยงตรงนั้น ตอนนี้ทำอะไรต้องละเอียดนะคะ จะต้องปกป้องเงินทุนของเรานะคะ ยอมเสียไม่ได้ เก็บกำไร cash flow ได้ ทีละนิดทีละหน่อยแล้วค่อยไป bet ยังดีกว่า เดี๋ยวจบคลิปนี้ก็จะไปทำการบ้านในเรื่อง margin ของ short option ต่อนะคะ แล้วเดี๋ยวมาติดตามกันต่อได้นะคะว่าวันจันทร์เราจะ action อะไรบ้างสำหรับใครที่สนใจในการเทรด tfex นะคะ ช่อง tfex Traders นี้นะคะ ก็จะมีการทำบันทึกการเทรดทุกๆวันนะคะ แล้วนอกจากนั้นก็ยังมีคลิปสอนในแต่ละหัวข้อของ tfex นะคะ ถ้าใครชอบแนวนี้นะคะ ถูกใจก็ฝากกดไลค์ สนใจก็ฝากติดตามช่อง tfex Traders ได้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณค่ะ